ชาวตำบลเมืองคงอำเภอเมืองอำเภอคงนะครับจังหวัดนครราชสีมารวมตัวกันคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะในพื้นที่ครับโดยอ้างว่ากังวลถึงผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมครับ ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนรวมตัวกันที่บริเวณวัดบ้านตะเคราะห์ตำบลเมืองคงอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับพร้อมกับป้ายคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าจากพลังงานขยะในพื้นที่นะครับเนื่องจากกังวลผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมครับโดยอ้างอิงว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับบริษัทเอกชน มีแผนก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าขยะดังกล่าวในพื้นที่ทางการเกษตรที่ชาวบ้านเขาใช้ปลูกข้าวใกล้กับแหล่งน้ำแล้วก็อยู่ห่างจากแหล่งชุมชนไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรครับ
รับฟังนะคะ
เป็นที่นาฉันอยู่หัน
ตอนนี้เราได้ส่งตัวแทน
มันมัน
ของทุกท่านเข้าร่วมในการทำประชาคมไปแล้วสิบสองท่านนะคะ
มันติดกัน มัน ใกล้เคียง ติดกันจ้ะ ก็เลย
คิดว่า
ย้านผลกระทบจั่งซั้นล่ะ
คนที่เป็นตัวแทนก็ได้รับข้อมูลความต้องการของทุกท่านเข้าไป
ก็เลยพากันมา จ้ะ
แล้วคิดว่ามันจะได้รับผลกระทบยังไงเลย
นำเสนอในที่ประชุมอยู่แล้วนะคะ
ทบแล้วค่าควันไออิหยังจั่งซี้มีบ่เนี่ยเพิ่นว่าจั่งซั้น
สามารถรับฟัง การประชุมประชาคมนับแต่ ขั้นตอนตอนนี้มีการเริ่มประชาคมไปแล้วนะคะ
น้ำก็สิใช้บ่ได้
คนไหนมีอาการไม่สบายให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านข้างนะคะ
อันนี้ตกลงไปก็ อันอัน ใบข้าวอิหยังมันก็สิเป็น
น้ำ
นั่นเบิดมันเฮ็ดนากิน
จะอยู่ด้านข้างๆผู้ที่
บ่ได้ทำอะไร เฮ็ดนากินทำนากิน
รบกวนดูดูแลผู้สูงอายุให้นิดนึง
ก็เลยพากันมาคัดค้านเลยเนาะ
จ้าพวกฉันสิมาบ่ให้เพิ่นเอา
นะคะเจ้าที่ อบตที่
นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้ไปรวมตัวบริเวณหน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.เมืองคงนะครับซึ่งกำลังมีการประชุมพิจารณาวาระการขออนุญาตโครงการดังกล่าวครับโดยกลุ่มผู้คัดค้านและชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบอีกกว่า สี่ร้อย คนได้เข้าร่วมรับฟังการประชุมพิจารณาด้วยซึ่งมติที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้าจากพลังงาน